MotoGP ได้แชมป์โลกคนใหม่แล้ว ปิดฉากอย่างสวยงามนะครับ กับ MotoGP ปี 2024 ถึงแม้จะเจอปัญหาใหญ่อย่างน้ำท่วมที่สนามบาเลนเซียประเทศสเปน จนต้องเปลี่ยนไปแข่งขันที่สนามบาร์เซโลนาแทนในวันที่ 15-17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของการแข่งขัน และเราก็ได้แชมป์ MotoGP 2024 แล้ว ขอแสดงความยินดีกับฮอร์เก้มาติน แชมป์โลกคนใหม่ด้วยคะแนน 508 คะแนน ที่ล้มแชมป์เก่า 2 สมัยอย่างเปโก้บัญญาญาที่ 498 คะแนนได้สำเร็จ ส่วนอันดับ 3 ตกเป็นของมาร์คมาเควสที่ 392 คะแนน สำหรับนักแข่งทีม Aprilia ก็ปิดจบผลงานได้อย่างสวยงามเช่นกัน มาเวริก บียาเลสได้อันดับที่ 7 ของโลก และอเล็ก เอสปาร์กาโลได้อันดับที่ 11 ของโลก ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีสุดท้ายของทั้งคู่แล้ว และปีหน้าจะเป็น 2 นักแข่งใหม่อย่างมาโก้เบนเซคคีที่ได้อันดับที่ 12 ของโลก และแชมป์โลกคนใหม่อย่างฮอร์เก้มาติน ก็จะย้ายมาอยู่ทีม Aprilia Racing ด้วย รับรอง MotoGP 2025 เดือดแน่